โอเค สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีชินโอซาก้านะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ฮากาตะนะครับ นี่เป็นทริปพักร้อนทริปแรกของผมครับกับการเที่ยวคนเดียวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ที่รู้ตอนนี้นะครับ คือชินคันเซ็นที่จองไว้ delay ครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะไปถึงฮากาตะกี่โมง จริงๆตั้งใจจะไปถึงฮากาตะประมาณ 10 โมงนิดๆนะครับ แล้วก็การเดินทางวันนี้ครับผมใช้ พาสซันโยซันอินนะครับ kyushu เนาะ ก็อันนี้ก็สามารถเที่ยวได้ทั้งละแวกของเกียวโตโอซาก้านะครับ ไปจนถึงฮากาตะ แล้วก็ตัวด้านบนของคิวชูเลยครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวผมรอรถก่อน ไม่รู้ว่าจะ delay มากน้อยแค่ไหนครับ
いいんですかいいんですか、こんなに人を好きになっていいんですか。いいんですかいいんですか、こんなに人を信じてもいいんですか。大好物はね、鶏の唐揚げ。
โอเคฮะ ตอนนี้ถึงฟุกุโอกะแล้ว เมื่อกี้นั่งชินคันเซ็นประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ ตอนแรกเข้าใจว่า delay เยอะครับ แต่ว่าก็พอเอาเข้าจริงแล้วก็ delay แค่ประมาณ 5 นาที แล้วก็มาถึงตามเป้านะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวฝากกระเป๋าก่อน
誰も勝てない。お前にかなわない。お前がおかずならば俺は丼で50杯は軽くご飯おかわりできるよ。だけどもんなこと言うとじゃあやってみてとかってお前は言い出すけど、それはあくまでも例えの話でありまして、だどもやれと言われりゃおいどんも。
โอเค ฝากกระเป๋าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะมาฟุกุโอกะ สิ่งแรกที่จะไปผมคงไปวัดดาไซฟุนะฮะ ตอนนี้ยังมึนๆอยู่เลยว่าทางไหนเป็นทางไหน <laughs> First time โอเค ก็ผมคิดว่าไม่น่าไปยากหรอก เพราะดูจาก Google Map แล้วก็ลงรถไฟไปแป๊บเดียวนะครับ แต่อันนี้พูดก็พูดผมว่าทัศนียภาพของเมืองฮากาตะนี่มันดีมากเลย ผมว่ามันมีความคล้ายเกียวโตอยู่หน่อยๆนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนว่าเกียวโตมันจะมีความเป็นบ้านแบบ traditional นะ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบเป็นตึกๆเตี้ยๆนะครับ บรรยากาศดีมาก ไวบ์ดีมากนะครับ ดูสะอาดสะอ้านตา แอบดูพวกแบบร้านข้าวข้างโรงแรมมีเยอะมากครับ มีทั้งร้านข้าว มีซูเปอร์เต็มไปหมดเลย คิดว่าเดี๋ยวจะลองแวะกิน แต่ตอนนี้อยากรีบไปให้ถึงก่อนนะครับ เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวดาไซฟุนี่ใช้เวลาเดินมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยละกันครับ
ありまして、だどもやれと言われりゃおいどんも男なわけで、富良野は寒いわけで、お前が好きなわけで、ちょびっとでも分かってもらいたいわけで、ちなみにおかずって変な意味じゃないんで嫌いにならないでね。
ทุกคนครับ ผมว่า ผมมาถึงดาไซฟุแล้ว แต่น่าจะเข้าไปประตู เหมือนนี้จะมาเข้าประตูหลังสุดอะ มาเหมือนชาวบ้านเนาะ โอเค ผมว่า <laughs> ดูจากแผนที่แล้วมันจะสุดแล้วแหละ ถ้าเดินตรงไปอีกหน่อย งั้นผมจะเดินตรงไปให้สุดก่อน พอเดินตรงไปสุดปุ๊บ แล้วเราก็เดินกลับไปจุดเริ่มต้น อย่างนี้ดีกว่านะ เพราะอันนี้มันน่าจะปลายทางแล้ว เอ้ย ครั้งแรกมันก็จะ <laughs> มึนๆหน่อยนะฮะ โอ้มีร้านอาหารด้วย น่ากิน 1,500 เยนเอง อาหารเซ็ต อันนี้ตัดเรื่องมาผิดทางออกนะครับ ก็ เอา enjoy กับสถานที่ผมรู้สึกว่า แค่เข้ามาก็รู้สึกดีมากนะ บรรยากาศดีมากเลย ความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ อากาศก็ดีด้วย ใครเคยมาแล้วก็ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับว่า ทางที่ผมไปอยู่คืออะไร เพราะเอาจริงๆก่อนมา ผมเปิด Google เฮ้ยผมเปิด YouTube ดูชาวบ้านเขาเที่ยวกัน แต่ผมไม่เคยเห็นมีใครเดินมาทางนี้เลยอะ ผมมาถูกป่าวะ เนินยับยับ เปิดมาก็เหนื่อยที่เทคทำงาน โอ้ เป็นโซนร้านอาหารนะครับ เฮ้ราคาดีด้วยนะ ราคาไม่แรงเลย โห ดูเนินดิ เปลี่ยนใจทันหมดเนี่ย ไม่ใช่อะไรผมแบกกล้อง กับโน้ตบุ๊กมาด้วยอะ7 โลที่หลังอะ <laughs> มันยังเช็คอินโรงแรมไม่ได้ไง สีหน้าของคนอ้วนกำลังขึ้นบันได เหนื่อยชิบเป่ง เอาละมีทางแยก สัญชาตญาณบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย พอดูทางขวาสีนั่น ใครจะไป อ๋อ ทางเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินก่อน <laughs> ถึงแล้วเดี๋ยว จำไปเดี๋ยวจะจำไป ทุกคนไม่ต้องเดินตามผมมันเหนื่อย ขึ้นมาแล้ว ดูว่ามีอะไรบ้าง ดูทางขึ้นมา ไง ทางนี้เหมาะกับการเดินลงเท่านั้น โอ้ข้างบนน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ จะมีการต่อคิวเกิดขึ้น ไปครับไปกันต่อ
知らんけど。 <laughs> なんかね、こも言ったね、奥の方にあるって。ここの言葉やらしたとかな。
หาเหรียญก่อน เหรียญผมเยอะมาก โอ้ยหัวติดตัวหัวติดหลังก็หนักโอ้ย ชะ ทำอะไรครับเนี่ย ย้อนตัง ปั๊บปั๊บปั๊บ3 ที ใช่ไหม ไปแล้ว ทำอะไรครับเนี่ย ไม่อยู่ในแผนเลยครับเนี่ย เรียบร้อยครับเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นการ ทำบุญบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรประมาณนั้นนะฮะ โหตายแล้ว ซ้ายกับขวา สัญชาตญาณบอกให้เลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวซ้ายแล้วจะได้ไปต่อ เฮ้ย อ๋อนี่มันโซนสวนสนุกแล้วนี่หว่า มีคน ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมอะตอนนี้มีคนเล่นรถไฟเห็นปะ ลงแล้วครับไปหาข้าวกินก่อน เอ้ยเดี๋ยว ไปด้านหน้าสุด ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหากินค่อยว่ากัน โอเคตอนนี้ลงมา ทางที่ถูกที่ควรแล้ว เดี๋ยวลองดูแมปนะว่าเส้นทางเป็นไง นี่เราอยู่ตรงนี้ แล้วเนี่ย อันนี้คือจุดที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเดินกันนะครับเดินด้านหน้า ผมจะต้องเดินย้อนกลับไป เท่าที่ทำการบ้านมาครับก็เหมือนว่าที่นี่เขาจะมีสะพาน3สะพานที่เป็นไฮไลท์ใช่ไหมเกี่ยวกับ อดีตอนาคตปัจจุบันใช่ไหมครับเราต้องเดินข้าม เพื่อเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวลองเดินกลับไปดูก่อน โอเค ทุกคนชัดเจนครับ ผมเดินมาจากข้างหลังจริงด้วย และนี่คือ ตัวที่เขากำลังก่อสร้างอยู่แล้วเขาก็สร้างต้นไม้ข้างบนเพื่อมาบัง ตัวที่กำลังก่อสร้างนะครับ ให้มันสวยงามนะ ถ้าทุกคนดูช่องชาวบ้านเขาก็จะมาจากด้านหน้านะ แต่ผมมาจากด้านหลัง ประมาณนี้ เราเดิน reverse กลับ จริงๆ step การเดินเขาเดินกันยังไงวะ ทำไมอ๋อเขาก็เดินย้อนกลับได้เนาะ โหเอาจริงใหญ่มากนะครับดาไซฟุ เดินให้ทั่วนี่น่าจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวดูหน้าผมเลย ดูบรรยากาศเดี๋ยว นะ สวยงาม เห็นใน YouTube ว่าสวยแล้วนะ มาเองก็ ดีงามจริง อันนี้คือด้านหน้าเนาะ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน เดินกลับมาด้านหน้า เดินกลับเข้าไปใหม่ อันนี้ก็คือ ที่คนเขามีความเชื่อว่า มาลูบเขาวัวลูบหัววัวแล้วจะทำให้ ประสบความสำเร็จด้านการเรียนนะครับ ดูเด็กแถวโคตรเยอะ นะน้องวัวนอน เขาทองเขาเงินเขาเงาวับอยู่นั่น ประมาณนี้ครับแล้วส่วนนี้ก็คือ ทางเดินเข้า สะพานเนาะ แต่ผม ไม่เข้าไปแล้วแหละ ประมาณนี้สำหรับดาไซฟุ <laughs> ผิดพลาดไงขออภัยครับ อาจจะ ลกนิดนึง นะ นี่ก็เป็นการถ่ายครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ดันทะลึ่ง มาผิดประตูอีกนะ ถ้ามัน ไม่น่าดูไงก็ขออภัยด้วยครับ ผมว่าใครที่ชอบบรรยากาศถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นน่ะ น่าจะฟินน่าดูนะ มันบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็น่าจะถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เล็กๆของที่นี่นะครับ กับ Starbucks สาขาที่ออกแบบโดยศิลปินชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ อันนี้เท่าที่รู้คือ เทคนิคการ ทางสถาปัตยกรรมเนี่ย ไม่ได้ใช้ตะปูเลยนะครับ เป็นการเอาไม้คานมาขัดกันนะ ก็สวยดีนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าเดี๋ยวจะออกมากินข้าวตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดละ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาร้าน local กินเอาดีกว่า เพราะตรงนี้ดูแล้ว คนเยอะมากเลยครับ อาจจะกินแบบว่าอาจจะไม่ใช่มื้อจริงจังอ่ะ อาจจะกินมันแบบจุบจิบ ขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะ
白に変わります。
事故防止のため急停車することがありますので。
ตอนนี้ก็ผมออกมาจากดาไซฟุแล้ว แล้วเป้าหมายต่อไป ตั้งใจว่าจะไปเดินกันดั้มพาร์คนะครับ ที่ตั้งของกันดั้มอยู่เมืองฟุกุโอกะเนาะ ก็วันนี้จริงๆตั้งใจจะชิวๆไม่อยากไปไหนไกลนะอยากจะอยู่แต่ในเมือง ตัวฮากาตะนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีเดินทางไกลแต่เช้านะอยากจะ save พลังร่างกายไว้ก่อน เดี๋ยวถึงแล้วว่ากันอีกทีฮะอันนี้
まもなく
กำลังคำทางอยู่
下大井、下大井です。
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม move มา ลาลาพอร์ตแล้วฮะกำลังจะไปดู กันดั้มประจำจังหวัดของฟุกุโอกะนะครับ ก็ ผมถ้าจำไม่ผิดอ่ะกันดั้มขนาด1:1ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มันน่าจะมีอยู่ประมาณก่อนหน้านี้น่าจะมีประมาณ3ตัว อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือมีที่โยโกฮาม่านะแต่ตอนนี้เขารื้อไปแล้วเนาะแล้วก็ จะมี ยูนิคอร์นที่อยู่โอไดบะ ซึ่งไอ้2ตัวนี้ผมไปดูมาละ ก็ค่อนข้าง complete พอสมควร แต่สำหรับเจ้านิวกันดั้มตัวนี้เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกในการมาเยือนฟุกุโอกะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมอยากจะไปดูด้วยตาตัวเองนะ ดูคนมันจะซวย <laughs> ร้อยวันพันปีไม่ปิดมาปิดอะไรวันกูมาวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย วันนี้วันอังคารอ่ะทำไมเขาปิดอะไรอ่ะ โหเศร้าเลย โอ้แต่แค่นี้ก็ใกล้แล้ว โน เขาทำอะไรกันอ่ะ อ่านไม่ออกด้วย เวรกรรมเหมือนห้างจะปิดนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ โคตรซวย โอเคครับก็ นี่นะข้างหลังเซลฟี่กับ นี่กันดั้มซะหน่อยครับก็ จริงๆผมลองซูมดูป้ายที่คุณลุงเขาถือแล้วจริงๆแล้วเขาเขียนว่าวันนี้เป็นวันหยุดทำการนะก็ ไม่แน่ใจว่าเขาหยุดทุกวันอังคารหรือเปล่า เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ เดี๋ยวนะวันนี้วันอังคารใช่ ถ้าเกิดปิดทุกวันอังคารก็แสดงว่าผมพลาดเองผมไม่ทำการบ้านนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรอยู่อีกหลายวันเดี๋ยว แวะมาตอนที่เขาเปิดทำการจริงก็ได้นะครับ จริงๆอยากเข้าไปเก็บ detail ตัวกันดั้มอะเพราะว่าผมดูจากในรีวิวแล้วตัวกันดั้มมัน detail ใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดตามเวลาปกติครับมันจะมีเขามีโชว์ทุกๆ30 นาทีแต่สักอย่างหนึ่งจำไม่ได้จำการบ้านมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับนิวกันดั้ม โดดทีแบบโคซูเปอร์ครับอันนี้ผมอยู่ ซูเปอร์ซันนี่อยู่หลังโรงแรมกลับโรงแรมมากินราเมงข้างๆโรงแรมครับสรุปคือร้านปิด เขาน่าจะเปิดเป็นคอร์สแบบ ไม่เปิดมาเป็นแบบว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าน่าจะปิดแล้ว อีกทีก็น่าจะเห็นว่าเขียนว่าเปิด5 โมงเย็นนะ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ก็เลยกะว่าเดี๋ยว หาอะไรกินในซูเปอร์ก่อน รองท้องไปก่อนนะครับ แล้วก็ <laughs> ร้านค้าเปิด เดี๋ยวว่ากันอีกที อันนี้ลองมาเดินดูซูเปอร์กันว่า ซูเปอร์ที่ฮากาตะฟุกุโอกะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะไส้อะไรดูยังไงวะเนี่ย ดูอาหารน่าสนใจเยอะมาก อะไรไม่รู้ เพียบเลย เดี๋ยวผมลองเดินดูก่อน ข้าวหน้าหมูทอด500 เยนเฮ้ยโอ้โหราคาโคตรถูก อันนี้สลัดมันฝรั่ง โอเคครับเดี๋ยว ผมลองเดินเลือกดูก่อนแล้วกันผมไม่กล้าถ่ายนานนะเกรงใจเขา โอเคก็ผมเช็คอินที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับได้ห้องละ ป้าโฮเทลครับก็เดี๋ยวคลิปรีวิวตัวห้องผมลงแยกแล้วกันเมื่อกี้ไปเดินซูเปอร์มาครับซูเปอร์ซันนี่อยู่หลังโรงแรมเลยอยู่ติดกันใกล้มากๆครับก็ของกินก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคือเยอะมากของใช้ของอะไรเยอะมากแล้วก็ผมสิ่งที่ผมได้มานะครับนี่ อย่างแรกเลยคือ main course <laughs> main course คืออะไรไม่รู้อ่ะมันเละหมดแล้วเมื่อกี้ผมเดินมันกระโตกกระตากนะครับก็คือมันเป็นข้าวหน้ารวมครับ แต่จริงๆหน้าตามันดูดีอยู่นี่นะเมื่อกี้ผมเดินแล้ว มันไม่มีถุงอ่ะมันก็เดินไปสะบัดไปสะบัดมามันก็เละเลย ตัวข้าวครับมันเป็นข้าวหน้าเมนไทโกะมานิดนึงแล้วก็มีพวกขิงดองผักดองครับแล้วก็มีของทอดสารพัด ราดตัวไอ สลัดไข่น่าจะใช่นะผมไม่แน่ใจถูกเปล่าแล้วก็มี ตัวยากิโซบะอยู่อีกนิดนึงแล้วก็มี อะไรไม่รู้อีกนิดหนึ่งก็ดูแบบว่ามั่วซั่วดีดูจะอิ่มดีนะครับดูเป็นเบนโตะที่น่าจะแบบอิ่มดีแหละแล้วก็ต่อมาครับของหวาน main course มาแล้วมาของหวานอะไรน่าจะเป็นไดฟุกุหรือโมจิ อะไรสักอย่างเนี่ยผมเห็นคนญี่ปุ่นชอบกินกันแล้วก็ผมเห็นคนญี่ปุ่นชอบทำกัน ในอินสตาแกรมนะครับดูน่ากินดีไม่รู้ไส้อะไรบ้างอ่านไม่ออกนะครับญี่ปุ่นล้วนเลย แล้วก็สุดท้ายได้นี่มาครับพุดดิ้ง พุดดิ้ง คาราเมลครับ แล้วยังไม่สุดท้ายมีอีกอันนึงก็คือนี่ครับปึ๊บชาร้อน ชาร้อนผมชอบกินอันนี้มากอร่อยดีนะครับ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดที่ได้มาจากซูเปอร์เมื่อกี้ฮะก็เป็น มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นของผม ทั้งหมดนี้ 988 เยนเท่านั้นเอง ไม่ถึง 1,000 เยนนะ ไม่ถึง 200 บาท โคตรถูกนะครับ อร่อยไหมไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันอีกที แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมก็งงๆนะ ผมไม่เคยซื้อของในซูเปอร์ญี่ปุ่น ซื้อไปก็งงไปว่า เอ้ย สรุปแล้วมัน วิธีการจ่ายตังค์ วิธีการเคลียร์สินค้าลงถุงอะไรมันทำยังไง เหมือนเท่าที่ผมลองถูถ่ายมาก็คือ เอาของไปจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ เราต้องหยิบของเราทั้งหมดไปใส่ถุงเองนะครับ ซึ่งถุงที่มีให้มันเหมือนเป็น แค่ถุงเนี่ย ถุงเนี้ย แบบเนี้ย แล้วมันจะใส่ทุกอย่างหมดเข้ามาด้วยกันได้ยังไง ผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาพกถุงผ้ามาเอง อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็เรียนรู้กันไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ผมก็ ชอบนะ สนุกดีแบบมาเดินเลือกซื้อของในซูเปอร์ไว้อะไรเงี้ย แล้วก็นี่ ตะเกียบครับ ไม่ให้มาซื้อแม่งเลย 50 คู่ <laughs> ผมไม่รู้ทำไมเขาไม่ให้อ่ะ หรือว่าผมต้องขอวะ หรือยังไงวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ตัดปัญหาครับ ซื้อเลย ซื้อแบบใช้แล้วทิ้งอ่ะ 50 คู่ อยู่นี่อาทิตย์หนึ่ง อยู่นี่8 วันก็คิดว่าน่าจะได้ใช้ แต่คงใช้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวเอากลับไปใช้ที่บ้านต่อ ประมาณนี้มา เดี๋ยวลองกินข้าวดีกว่า หน้าตาใช้ได้อยู่ หมายถึงยังกินได้อยู่ เฮ้ย ไม่แน่ คนเราจะตัดสินกันที่หน้าตาดิวะ อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ นะครับ ก็ลองข้าวกับเมนไทโกะ แล้วก็ผักดอง โคตรเย็นอ่ะ อาหารเย็นของแท้ ข้าวทอดอร่อยดี ไม่แย่นะ แต่ว่าไม่ว้าว ก็คือแบบ เรียกว่าอะไร กินได้ ใช้คำว่ากินได้ ไม่แย่ ไม่แย่ ยากิสวะดีกว่าที่คิด รสชาติดีเลยเนี่ย ไม่ให้มาเยอะนี่วะ เฮ้ย ยากิสวะอร่อย ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนเนาะ ว่ากัน พาม ตัดมาอยู่ที่ แม่น้ำ นะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะ ไม่ใช่สิผมมาเดินเล่น จริงๆเมื่อกี้ก่อนตัดไปผมก็ไปกินข้าวอาบน้ำ <laughs> แต่งตัวไปจองตั๋วชินคันเซ็นแล้วก็ ซื้อของเล็กๆน้อยๆครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ย่านนี้ละ ตรงที่เขาเป็นถนนกินดื่มเนาะขายยาไตนะ ก็ จริงๆไม่คิดว่าจะมากินอะไรหรอกตั้งใจมาเสพบรรยากาศมากกว่าเพราะดูแล้วคนก็ค่อนข้างเยอะ น่าจะไม่มีโต๊ะ เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนะพวกร้านพวกเนี้ยเห็นการ์ตูนเห็นอะไรเงี้ยก็อยากมาเห็นด้วยตาว่า วัฒนธรรมการกินของพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้แต่วายดีมากนะ ถ้ามันสงบนี้หน่อยมันจะดีมากเลย จริงๆแล้วแวกนี้ถ้าแบบเราไม่มาจุดเนี้ยลองไปเดินดูจุดอื่น ผมว่ามีนะ เคยเห็นในแบบ YouTube อะไรเงี้ยเยอะอยู่ แล้วคนไม่แบบไม่เดือดขนาดนี้ด้วย เดี๋ยวผมลองไปเดินเล่นหาดูดีกว่าถ้าไม่เจอก็กลับห้องละ ผมอาจจะไม่ถูกครับ จุด tourist ที่ คนเยอะและเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ <laughs> ไปหาแบบว่า อาหาร local ชาวบ้านทำกินกันเองอะไรอย่างนี้ดีกว่า อย่างนั้นน่าจะแบบสนุกกว่านะ พอเป็นแย่งกันกินแย่งกันซื้อแล้วผมว่าความ enjoy มัน ลดลงนิดหน่อย อันนี้อ๋อตรงนี้เหมือนเป็น food truck นะครับเดี๋ยวเดินดู สักรอบหนึ่ง ถ้า work เดี๋ยวกิน พาม <laughs> ว่าจะไปหายาไตกินไม่ได้ไปแล้วครับโดนยากิโซบะร้านนี้ไปแล้ว เฮ้ยเขาทำน่ากินนะหอมด้วยหอมเลยอ่ะ นี่ร้านนี้ เดี๋ยวเรามาซัดกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงนะครับอันนี้ 1,200 เยนไซส์ L ก็ประมาณ200กว่าบาทมั้งเออใช่ใช่1,000มา200กว่าบาทเออพอคิดเป็นเงินไทยก็แพงอยู่นะ <laughs> ช่างมันช่างมันมาเที่ยวนะ มันก็ประมาณนี้แหละอาหารที่ญี่ปุ่น อาหารที่ญี่ปุ่นผมก็คิดตกมือละพันนะครับ พันเยนพันทุยพันเยนนะไม่ใช่พันบาทนะ มาเฮ้ยน่ากินนะเนี่ยอันนี้ผมสั่งยากิโซบะหมูมา ไปหอม ดู อืม อร่อย หอมที่เป่ง ตกใจว่ากล้องล้ม เยอะด้วย ไซส์ M ไซส์ S ไซส์ S 900ไซส์ L 1,200ก็ L เลยเนาะ อากาศตอนนี้ feel like อยู่ที่0นะครับ0องศา หนาวมาก ยากิโซบะร้อนๆชื่นใจ แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จผมก็กลับโรงแรมนอนแล้วเพราะพรุ่งนี้ผมจอง ชินคันเซ็นไว้ผมไปงาซากิประมาณ6 โมงเช้า ออกจากโรงแรมมาสักตีห้า ตีห้าครึ่งเผื่อไปหลงทาง แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรอ่ะเพราะว่ากระเป๋าอะไรไม่มีภาระอะไรเลยไปแต่ตัวพรุ่งนี้ทิ้งของไว้โรงแรมหมด ฝอยนานไม่ได้เย็นหมดแล้ว เพิ่งผ่านมาร้อนๆน่ะ ไฟมาถึงโรงแรมเลย โคตรดี หนาวมาก หนาวโคตร โอเคครับก็ กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ vlog ของผมก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ วันนี้เป็นเรียกว่าเป็น first time หลายๆอย่างของผมนะครับก็ เป็นการมาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกเป็นการมาฟุกุโอกะคนเดียวครั้งแรกแล้วก็เป็นการ vlog แบบนี้ครั้งแรกนะครับก็เอาจริงเห็นกล้องก็ เขินๆหน่อยนะพูดไม่ค่อยถูก vlog รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้ววันนี้เริ่มวันก็ ไปผิดทาง ไปดาไซฟุก็ไปเข้าข้างหลังก่อนนะครับยิ่งทำให้แบบลกเข้าไปใหญ่เลยก็ถ้าดูแล้วรู้สึกอึดอัดหรือ ติดขัดไงก็ต้องขออภัยอีกทีครับก็จะ หวังว่าจะได้เจอกันในเทปต่อไปนะครับผมว่าน่าจะ มีลงอีกเรื่อยๆเนาะโอเคก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ vlog วันนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่นางาซากิครับผมสวัสดีครับ